การหารเลขสองหลักกับหนึ่งหลักนะครับ ก็คือตัวตั้งสองหลักตัวหารหนึ่งหลักนั่นเองนะครับ เอามาดูข้อที่1นะครับ10หาร2 10หาร2ก็คือ2อะไรคูณ2คูณอะไรเท่ากับ10ก็คือ2คูณ5เท่ากับ10 2คูณ5เท่ากับ10นะครับ นี่ตอบคูณ5ตอบ5นะครับ การตรวจคำตอบก็คือเอาตัวที่หารนี่นะครับ คูณกับตัวนี่ครับข้างบนตัวคำตอบนะครับ ตัวคำตอบนะครับ ถ้ามันตรงกับตรงนี้ก็แสดงว่าถูกนะครับในการตรวจคำตอบข้อที่1นะครับ ต่อไปข้อ2อันนี้จะเป็นแบบมีเศษ 11หาร2นะครับ ก็คือ2อะไรได้11อ่ะมาดูตรงนี้นะ2อะไรได้11เราก็ท่องไปดูดูไม่คูณ2 2 2 2 3 6 2 4 8นะครับ2 4 8 2 5 10 2 6 12 12เกิน11เลยเกินปุ๊บพอเกินปุ๊บเราก็เอาตัวที่มันไม่เกินคือ10นะครับเราดูแม่สูตรคูณไม่ได้2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 6 12เกินแล้วพอเกินปุ๊บเราเอาตัวที่มันไม่เกินก็คือ10นี้2คูณ5เป็น10นะครับ2คูณ5เป็น10เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ5นะครับ2คูณ5เป็น10 11ลบ10เหลือ1 <coughs> ก็ตอบ5เศษ1ทีนี้มาตัวคำตอบทีนี้ตัวคำตอบก็คือ2คูณ5 2คูณ5นี่เท่ากับ10 10แล้วบวกกับเศษตัวนี้นะครับก็เท่ากับ11ตรงกันพอดีนะครับแสดงว่าเราทำมาถูกต้องนะครับ <coughs> เอามาดูข้อนี้แบบลงตัว25หาร5 5คูณอะไรเท่ากับ25ก็คือ5คูณ5เท่ากับ25อันนี้ก็ตอบ5นะครับตัวคำตอบก็คือเอา5คูณกับคำตอบตัวหารนะครับก็คือ5คูณกับคำตอบคือ5เท่ากับ25ลงตัวพอดีนะครับส่วนตัวนี้ <coughs> แบบไม่ลงตัว <coughs> 28 หาร 5 นะครับ 5 คูณอะไรได้ 28 แล้วก็เริ่มต้นเลยทีนี้ 5 1 เป็น 5 เรื่อยๆมาจน 5 4 20 5 5 25 5 6 30 30 เกิน เราต้องหาสูตรคูณตัวที่มันเกินซะก่อน ถ้าพอเห็นตัวมันเกินปุ๊บเนี่ย 5 4 20 5 5 25 5 6 30 พอ 30 ปุ๊บเกินปุ๊บ เราเอาตัวที่มันไม่เกินก็คือ 25 นี่เห็นไหมนี่ ก็ 25 มาเลย 5 คูณ 5 5 คูณ 5 เท่ากับ 25 นะครับ ก็จะเหลือเศษ 3 ตอบ 5 เศษ 3 ตัวคำตอบทีนี้ก็คือเอา 5 คูณ 5 5 คูณกับคำตอบนะครับ 5 คูณ 5 ได้ 25 บวกกับเศษ บวกกับ 3 คือ 28 ตรงกันพอดี ก็คือจะเป็นคำตอบที่ถูกนะครับ <coughs> ดูข้อนี้นะครับ 56 หาร 7 7 คูณอะไรได้ 56 นะครับ 7 คูณ 8 เท่ากับ 56 ตอบ 8 นะครับ การตรวจคำตอบก็คือ คำตอบคือ 7 คูณ 8 7 คูณด้วยคำตอบก็คือ 56 ตรงกันพอดีนะครับ ส่วนตัวนี้ทีนี้ <coughs> 60 หาร 7 ดูสูตรคูณทีนี้ ดูสูตรคูณ เราท่องสูตรคูณไป ท่องมาถึง 7 แล้ว 7 7 49 7 8 56 7 9 63 เรารู้ ถ้าเราจะรู้คำตอบแล้ว เราต้องดูตัวที่มันเกินซะก่อน ถ้าเห็นตัวที่มันเกินปุ๊บ ตัวที่ไม่เกินนะ มันจะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง 7 7 49 7 8 56 7 9 63 เกินปุ๊บ หยุดปั๊บทันที หยุดปุ๊บ เราก็เอาตัวที่มันไม่เกิน <coughs> 70 70 ไม่ต้องนะครับ 7 9 63 เกิน 56 แล้ว พอเกิน 56 ปุ๊บ เราก็หยุดทันที 63 เกิน เราก็เอาตัว 56 ทันทีนะครับ เราเกิน 60 นะครับ 7 9 63 คือจะเกิน 60 นะ เอาใหม่ อธิบายใหม่ 7 7 49 7 8 56 7 9 63 63 เกิน 60 แล้ว พอเกิน 60 ปุ๊บ เราก็หยุดปุ๊บ เราก็เอา 56 มาเลย 7 คูณ 8 เป็น 56 เศษ 4 นะครับ 60 ลบ 56 เห็นไหมเนี่ย 0 ลบ 6 ไม่ได้ มายืมจาก 6 มาเป็น 10 10 ลบ 6 เหลือ 4 6 ออกไปแล้ว 1 เหลือ 5 5 ลบ 5 ก็เหลือ 0 ก็ไม่ต้องเขียนนะครับ การตรวจคำตอบคือ 7 คูณ 8 7 คูณ 8 คือคำตอบ คูณด้วยตัวหาร 7 คูณ 8 เท่ากับ 56 เศษเท่าไร เศษ 4 ก็เอามาบวก บวกด้วย 4 คือตัวเศษ ก็จะกับ 60 พอดีนะครับ นี่คือเราก็จะรู้ว่าเราทำถูกนะครับ ต่อไป 81 หารด้วย 9 9 คูณอะไรได้ 81 นะครับ 9 9 9 คูณ 9 เป็น 81 คำตอบคือ 9 อันนี้มันลงตัวมันง่ายนะครับ ต่อไปแบบไม่ลงตัว 69 หาร 9 9 คูณอะไรได้ 69 เราก็มาดูเห็นไหมนี่ ดู เราก็มาท่องดู บางทีก็ท่อง 9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72 72 เกิน 60 เกิน 69 ก็หยุดจึ๊กทันที หยุดแล้วก็เอาตัวที่มันไม่เกินคือ 63 มานะครับ ก็คือ 7 คูณ 9 เท่ากับ 63 นะครับ คำตอบก็คือ 7 นะครับ เศษด้วย 6 นะครับ อันนี้ลืมเขียนลงไปนะครับ ตอบ 7 เศษ 6 นะครับ เศษ 6 ตรงนี้ด้วยนะครับ